สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! บอกลาเลิกขาดบุหรี่ บุคลิกดีขึ้น เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อแอดไลน์เข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ จะเป็นยังไง ถ้าสิ่งที่คุณเคยฟังจากพ่อ คุณคิดว่ามันเป็นเพียงนิทานเรื่องหนึ่ง และไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง จนกระทั่งวันหนึ่งที่พ่อของคุณใกล้จะเสียชีวิตลง ตัวละครในนิทานเหล่านั้นได้มาปรากฏตัวให้คุณเห็น มันทำให้คุณเข้าใจพ่อของคุณมากขึ้น แต่ว่านั่นมันก็สายไปซะแล้ว และนี่คือเรื่องราวการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของชายคนหนึ่ง Big Fish จอมวัวผู้ยิ่งใหญ่ เรื่องราวได้เริ่มขึ้นที่แม่น้ำแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดเขากำลังจะจับปลาตัวใหญ่ แต่ว่าเขาไม่เคยจับมันได้สักที ไม่ว่าจะใช้เหยื่อประเภทไหนก็ตาม และในที่สุดก็ถึงวันหนึ่งที่เขาคิดว่าเขาจะลองใช้แหวนทองมาเป็นเหยื่อจับปลา และในวันนั้นเขาก็สามารถจับปลาตัวนี้ได้ ซึ่งมันก็เป็นวันเดียวกับวันที่ลูกชายของเขาได้เกิด ลูกชายของเอ็ดเวิร์ดเขาชื่อว่าวิลนะครับ เอ็ดเวิร์ดก็ได้เล่าเรื่องราวในวันที่วิลเกิด ให้กับเขาฟังตั้งแต่เขายังเด็กๆ เล่าเป็นนิทานก่อนนอน จนวิลได้โตขึ้นไปออกแคมป์กับเพื่อนๆ เอ็ดเวิร์ดก็ยังเล่าเรื่องการจับปลาใหญ่ตัวนี้ในวันที่วิลเกิด ให้กับเพื่อนๆของวิลฟัง จนกระทั่งถึงวันที่วิลได้แต่งงาน เอ็ดเวิร์ดก็ยังคงเล่าเรื่องการจับปลาตัวใหญ่ ให้กับแขกที่มาร่วมงานฟัง ทุกคนที่ได้ฟังจะรู้สึกชอบ เพราะว่ามันตื่นเต้นดี เหมือนเรื่องที่เกิดในเทพนิยาย มีแต่บิลเท่านั้นที่รู้สึกไม่พอใจ เขารู้สึกอับอาย ทุกครั้งที่พ่อเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆของเขาฟัง และในคืนนั้นหลังจากงานเลี้ยงจบลง เอ็ดเวิร์ดกับวิลก็ได้มาพูดคุยกัน เอ็ดเวิร์ดก็บอกไปว่าพ่อจะขอเล่าเรื่องของลูกหน่อยไม่ได้หรือไงกัน วิลก็เลยบอกไปว่า ผมเป็นแค่ตัวประกอบในนิยายของพ่อ ตำนานการผจญภัยของพ่อ ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง เอ็ดเวิร์ดก็เลยบอกไปว่า โถวิล ใครๆก็ชอบเรื่องนี้กันทั้งนั้นนะ วิลก็เลยบอกไปว่า ผมคนหนึ่งแหละที่ไม่ชอบ ผมฟังมาเป็นพันๆครั้งแล้ว ผมจำมุกของพ่อได้หมด ผมเล่าแทนพ่อได้เลย เอ็ดเวิร์ดก็เลยบอกไปว่า พ่อขอโทษด้วยละกัน ที่ทำให้ลูกต้องขายหน้า แต่วิลก็สวนกลับไปว่า พ่อทำตัวเองขายหน้าต่างหาก แล้วก็ยังไม่รู้สึกตัวอีก และหลังจากคืนนั้น ทั้งเอ็ดเวิร์ดและวิลก็ไม่ได้พูดคุยกันเลยถึง 3 ปี วิลนั้นย้ายไปทำงานเป็นนักหนังสือพิมพ์ที่ปารีส เวลาจะติดต่อกับทางบ้าน วิลก็จะโทรกลับบ้านไปคุยกับแม่ แม่ของวิลมีชื่อว่าแซนด้านะครับ ส่วนวิลก็อาศัยอยู่ที่ปารีสกับภรรยาของเขา ภรรยาของวิลมีชื่อว่าโจเซฟิน และเย็นวันหนึ่งวิลก็ได้รับโทรศัพท์จากทางบ้าน บอกว่าตอนนี้อาการของพ่อแย่มาก ให้วิลรีบกลับมาบ้านด่วน คืนนั้นวิลเลยได้เดินทางกลับอเมริกา ขณะที่อยู่บนเครื่องวิวก็ได้มองเห็นเด็กคนหนึ่งกำลังทำมือเป็นรูปเงาสัตว์มันทำให้เขานึกถึงตอนที่เขาเป็นเด็กและพ่อก็เคยทำแบบนี้ให้เขาดูและนี่ก็คือเอ็ดเวิร์ดตอนหนุ่มนะครับเอ็ดเวิร์ดกำลังจะพาวิวเข้านอนแต่วิวได้ขอร้องให้พ่อเล่าเรื่องแม่มดให้ฟังหน่อยเอ็ดเวิร์ดก็เลยเล่าให้ฟังว่าสมัยที่พ่อยังเป็นเด็กพ่อกับเพื่อนๆ5คนได้ไปที่บึงแห่งหนึ่งที่บึงนั้นมันมีกระท่อมร้างอยู่มันเป็นที่อยู่ของแม่มดตาเดียวพวกเพื่อนๆก็ได้ท้าทายให้พ่อเข้าไปหาแม่มดและมันก็มีเรื่องเล่าว่าใครที่จ้องตาข้างที่บอดของแม่มดคนนั้นจะเห็นว่าตัวเองตายยังไงพ่อเลยเดินเข้าไปเคาะประตูบ้านและแม่มดก็ได้เปิดประตูออกมาพ่อก็บอกไปว่าผมชื่อเอ็ดเวิร์ดและเพื่อนๆของผมอยากจะเห็นดวงตาข้างที่บอดของคุณแล้วพ่อก็เลยพาแม่มดมาหาเพื่อนๆจากนั้นเธอก็ได้เปิดดวงตาข้างหนึ่งเพื่อนของพ่อคนหนึ่งก็มองเข้าไปแล้วก็เห็นว่าตัวเองจะหล่นจากบันไดลงมาตายส่วนอีกคนหนึ่งพอมองเข้าไปแล้วก็พบว่าตัวเองจะตายด้วยโรคหัวใจตอนอยู่ในห้องน้ำแล้วเพื่อนๆของพ่อทุกคนก็วิ่งหนีกลับบ้านไปส่วนพ่อนั้นก็บอกกับแม่มดไปว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมจะตายยังไงแม่มดก็เลยได้เปิดตาให้พ่อดูและพ่อก็รู้ว่าพ่อจะตายแบบไหนและเมื่อวิวเดินทางกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้เจอกับคุณหมอเบนเน็ตที่เพิ่งมาตรวจอาการของพ่อของเขาวิวจึงแนะนำคุณหมอเบนเน็ตให้รู้จักกับโจเซฟินแล้วโจเซฟินก็บอกไปว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องได้7 เดือนแล้วอีกไม่นานวิวก็จะได้เป็นพ่อคนแล้วแซนดราก็มาบอกให้วิวขึ้นไปคุยกับพ่อแล้วก็เอาอาหารไปให้เขากินด้วยเพราะเอ็ดเวิร์ดไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วเขาไม่ยอมกินอะไรเลย แล้ววิวก็ได้ขึ้นไปหาเอ็ดเวิร์ดหลังจากที่ไม่ได้คุยกันมา3 ปีวิวก็พูดขึ้นมาว่าผมมีเซอร์ไพรส์มาให้พ่อนะผมกำลังจะเป็นพ่อคนแล้วเอ็ดเวิร์ดก็เลยบอกไปว่าเมื่อมีลูกทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแล้ววิวก็ได้เอาน้ำเอาอาหารให้พ่อทานเอ็ดเวิร์ดก็พูดขึ้นมาว่าจะเป็นห่วงอะไรกันนักกันหนาพ่อรู้ตัวเองนะว่าพ่อไม่ได้ตายแบบนี้พ่อเห็นในดวงตาของแม่มดคนนั้นแล้วว่าพ่อจะตายยังไงแล้ววิวก็บอกพ่อไปว่าผมอยากจะคุยอะไรด้วยกับพ่อก่อนที่ผมจะกลับปารีสผมอยากรู้ความจริงเรื่องราวของพ่อเรื่องที่พ่อเล่าทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์เอาเป็นแบบเรื่องจริงเพราะว่าผมจะต้องเอาไปเล่าให้ลูกของผมฟังเหมือนกันผมอยากรู้เฉพาะเรื่องจริงไม่เอาเป็นแบบนิทานนะครับพ่อแต่ว่าเอ็ดเวิร์ดก็ยังคงเล่าตามสไตล์ของเขาอยู่เขาก็ได้เล่าว่าเมื่อตอนสมัยหนุ่มๆเขาเป็นนักกีฬาที่เก่งไม่ว่าจะเป็นการเล่นบาสหรือว่าการเล่นอเมริกันฟุตบอลมีแต่คนเชียร์เอ็ดเวิร์ดทั้งนั้นแม้แต่การแข่งขันทางด้านวิทยาศาสตร์เขาก็ได้รับรางวัลแล้วเอ็ดเวิร์ดก็ได้เปิดบริการตัดหญ้าให้กับชาวเมืองแอชตันธุรกิจของเขาก็ไปได้ด้วยดีแม้แต่ขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้มีหมาติดอยู่ในนั้นพ่อก็วิ่งเข้าไปช่วยชีวิตหมาออกมาพ่อคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชาวแอชตัน แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งมีคนผ่านมาในเมืองเขาตัวใหญ่มากได้แอบเข้าไปขโมยกินอาหารของชาวเมืองจนชาวเมืองรู้สึกไม่พอใจแล้วก็มาร่วมชุมนุมเพื่อจะไปตามล่าเขาทางนายกเทศมนตรีของเมืองแอชตันก็บอกให้ทุกคนใจเย็นๆก่อนเราต้องหาหลักฐานก่อนที่จะไปทำร้ายใครขณะที่ทุกคนกำลังถกเถียงกันอยู่นั้นเอ็ดเวิร์ดก็ได้ตะโกนออกมาว่าผมขออาสาไปคุยกับชายร่างยักษ์คนนี้เองแล้วเอ็ดเวิร์ดก็ไปที่ถ้ำริมแม่น้ำตะโกนเรียกชายร่างยักษ์คนนั้นให้ออกมา พอชายร่างยักษ์คนนั้นออกมาเอ็ดเวิร์ดก็ตกใจมากกับความสูงของเขาและเขาก็รู้ดีว่าเจ้ายักษ์คนนี้ไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เขาตายแน่เพราะเขารู้ว่าเขาจะตายยังไงเขาจึงบอกกับเจ้ายักษ์ไปว่านายมาแอบกินอาหารของคนเมืองนี้มันไม่ดีนะฉันได้ข่าวว่าข้างหน้านั้นมีเมืองใหญ่มันมีอาหารเยอะกว่าที่นี่มากถ้านายจะไปที่นั่นฉันก็อาสาจะไปกับนายด้วยเพราะเมืองนี้มันก็เล็กไปสำหรับฉันเหมือนกันเจ้ายักษ์ก็ตกลงจะไปจากเมืองนี้แล้วทั้งสองคนก็ได้แนะนำตัวกันเจ้ายักษ์คนนี้มีชื่อว่าคลาวนะครับแล้วพวกชาวเมืองก็มาเลี้ยงส่งวันที่เอ็ดเวิร์ดกับคลาวจะเดินทางออกนอกเมืองทางด้านนายกเทศมนตรีของเมืองแอชตันก็ได้มอบกุญแจเมืองให้กับเอ็ดเวิร์ดเอาไว้ว่าเขาสามารถกลับมาที่แอชตันได้ตลอดเวลาแล้วก็มีขบวนพาเหรดมาเดินส่งทั้งสองคนประชาชนก็ต่างโห่ร้องดีใจ และที่สำคัญแม่มดตาเดียวก็ได้มาส่งเอ็ดเวิร์ดเหมือนกัน หลังจากนั้นเอ็ดเวิร์ดกับคลาวก็เดินไปตามถนนจนไปพบกับทางแยกแห่งหนึ่งมันเป็นทางแยกระหว่างถนนสายเก่ากับสายใหม่เอ็ดเวิร์ดเลยเสนอว่าเขาอยากจะลองเดินทางสายเก่าดูซึ่งเขารู้ว่าทางเส้นนั้นมันอันตรายเราให้คลาวเดินไปเส้นทางสายใหม่แล้วค่อยไปเจอกันที่ข้างหน้าแล้วทั้งสองคนก็เดินแยกจากกันเอ็ดเวิร์ดก็เดินไปทางสายเก่าสักพักเขาก็ไปเจอกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งหมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้านสเปกเตอร์ที่ทางเข้าหมู่บ้านมันมีรองเท้าแขวนอยู่เต็มไปหมดหมู่บ้านนี้เงียบสงบและน่าอยู่มากแต่มันมีเรื่องแปลกคือพวกชาวเมืองไม่มีคนไหนใส่รองเท้าเลยสักพักก็มีชายคนหนึ่งพร้อมกับสาวน้อยออกมาพบกับเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ถามว่าคุณชื่ออะไรเอ็ดเวิร์ดก็บอกไปว่าผมชื่อเอ็ดเวิร์ดแล้วเขาก็ดูใน list รายชื่อพร้อมกับบอกว่าคุณมาเร็วเกินไปนะเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดก็งงๆแล้วตอนนั้นพวกชาวเมืองก็ออกมามองเอ็ดเวิร์ดเหมือนกับว่ากำลังรอคอยเขาอยู่แล้วชายคนนั้นก็พูดขึ้นว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณไปเจอใครคนหนึ่งเขาก็มาจากเมืองแอชตันเหมือนกันแล้วเอ็ดเวิร์ดก็ได้ไปพบกับนักกวีชาวแอชตันเขามีชื่อว่านอร์เทอร์ทั้ง3คนก็ได้พูดคุยกันแล้วก็รับประทานอาหารไปด้วยในตอนนั้นเองก็มีสาวน้อยคนหนึ่งมุดเข้าไปที่ใต้โต๊ะแล้วไปแอบถอดรองเท้าของเอ็ดเวิร์ดจากนั้นเธอก็วิ่งตรงไปยังหน้าหมู่บ้านแล้วก็ปารองเท้าของเอ็ดเวิร์ดขึ้นไปแขวนไว้กับรองเท้าคู่อื่นๆตรงประตูทางเข้าหมู่บ้านสาวน้อยคนนี้เธอชื่อเจนนี่นะครับเธออยากให้เอ็ดเวิร์ดอยู่ที่หมู่บ้านสเปกเตอร์ด้วยกันเธอจึงทำแบบนั้นและในคืนนั้นเองก็มีงานเลี้ยงฉลองเหมือนกับเป็นการต้อนรับเอ็ดเวิร์ดที่จะเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้ทุกคนก็เต้นรำกันอย่างสนุกสนานกำลังเพลินๆกันอยู่แล้วเอ็ดเวิร์ดก็พูดขึ้นมาว่าผมต้องไปแล้วเสียงดนตรีก็ได้หยุดลงแล้วทุกคนก็ต่างหันมามองที่เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดก็พูดออกมาว่าเมืองนี้น่าอยู่ทุกคนดูใจดีไปหมดแต่ว่าจริงๆแล้วผมยังไม่อยากลงหลักปักฐานที่ไหนผมอยากผจญภัยไปก่อนผมต้องขอโทษด้วยจริงๆสำหรับความหวังดีของทุกคนขณะที่เอ็ดเวิร์ดกำลังเดินจากหมู่บ้านไปเจนนี่ก็เดินเข้ามาหาเขาแล้วก็พูดว่าเอ็ดเวิร์ดคุณต้องสัญญานะว่าคุณจะกลับมาเอ็ดเวิร์ดก็ได้สัญญาไปว่าเขาจะกลับมาเมื่อถึงเวลาที่ต้องมาชาวหมู่บ้านก็มองดูด้วยความเศร้าสร้อยขณะที่เอ็ดเวิร์ดกำลังเดินจากไป หลังจากออกหมู่บ้านสเปกเตอร์มาแล้วด้วยเท้าเปล่า เอ็ดเวิร์ดก็ได้เดินหลงป่า จนเขาได้ทำกุญแจเมืองหล่น โดยที่เขาไม่รู้ตัว พอถึงตอนเช้า เอ็ดเวิร์ดก็ได้มาเจอกับคาว แล้วทั้งสองคนก็เดินทางไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วหนังก็ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน ขณะนั้นโจเซฟินกำลังคุยกับเอ็ดเวิร์ดอยู่ โจเซฟินก็บอกว่าอยากจะให้เอ็ดเวิร์ดเล่าเรื่องว่าเจอกับแซนด้าได้ยังไง เอ็ดเวิร์ดก็เล่าไปว่าหลังที่ออกจากหมู่บ้านสเปกเตอร์มาได้สักพักหนึ่ง เขากับคาวก็ได้ไปเจอกับคณะละครสัตว์ ขณะที่นั่งดูการแสดงอยู่ มันก็มีโชว์หนึ่งที่เอาคนที่ร่างกายใหญ่โตออกมาพ่นไฟ ผู้คนต่างปรบมือ ในตอนนั้นเอง เอ็ดเวิร์ดก็ได้ผิวปาก ผู้ชมต่างหันมามองที่เอ็ดเวิร์ด และเขาก็ได้เรียกให้คาวออกมาจากด้านหลังเวที พอคลาวเดินออกมาเท่านั้น ทุกคนก็ตกใจในร่างกายอันใหญ่โตของคลาว หลังจากจบการแสดงในคืนนั้น เจ้าของคณะละครสัตว์ก็ได้มาคุยกับคลาว เพื่อจะให้คลาวเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงที่ละครสัตว์แห่งนี้ เจ้าของคณะละครสัตว์เขามีชื่อว่าคาร์โลเวนะครับ คืนนั้นคลาวก็ได้พบจุดหมายปลายทางของเขาแล้ว ส่วนเอ็ดเวิร์ดเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มาชมการแสดงที่คณะละครสัตว์ในวันนั้น ว่ากันว่าเวลาเราเจอรักแท้ เวลาจะหยุดนิ่ง และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เอ็ดเวิร์ดค่อยๆเดินเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้น ทุกอย่างรอบๆตัวเขาหยุดนิ่งไปหมด แต่สิ่งที่ไม่มีใครบอกก็คือ เมื่อเวลามันหมุนต่อ มันจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว และคืนนั้นเอ็ดเวิร์ดก็ได้คลาดกับผู้หญิง คนที่เขาคิดว่าเป็นรักแท้ของเขา เมื่อคาราเวเห็นว่าเอ็ดเวิร์ดกำลังนั่งเศร้าอยู่ เขาก็เดินเข้าไปถามว่าเป็นอะไรพ่อหนุ่ม เอ็ดเวิร์ดก็เลยตอบไปว่า ผมเพิ่งเจอผู้หญิง คนที่ผมคิดว่าจะแต่งงานด้วย แต่ตอนนี้เธอได้จากไปแล้ว ผมจะตามหาเธอจนกว่าจะเจอ ถ้าไม่งั้นผมก็จะขอเป็นโสดไม่แต่งงานไปตลอดชีวิต คาราเวก็เลยบอกไปว่า งั้นฉันขอเดานะ เธอมีผมสีบลอนด์แล้วก็ใส่ชุดสีฟ้าใช่ไหม เอ็ดเวิร์ดก็มองด้วยความดีใจ คุณรู้จักเธอเหรอ คาราเวก็บอกไปว่า ฉันเป็นเพื่อนกับลุงของเธอ สนิทกับครอบครัวของเธอ และฉันก็ขอเตือนว่าอย่าหวังเด็ดดอกฟ้า เธอสองคนไม่คู่ควรกัน แล้วเอ็ดเวิร์ดก็บอกไปว่า คุณยังไม่รู้จักผมเลย เอาอย่างนี้ละกัน ผมจะยอมทำงานในคณะละครสัตว์ โดยไม่เอาเงินเดือนเลย คาราเวก็เลยบอกไปว่า ในแต่ละเดือนที่นายทำงานให้ฉัน ฉันจะบอกข้อมูลของเธอ เดือนละข้อ ห้ามต่อรอง และหลังจากวันนั้น เอ็ดเวิร์ดก็ได้ทำงานทุกอย่างในคณะละครสัตว์ เขารอเพียงแค่วันสิ้นเดือนที่คาราเวจะบอกข้อมูลของหญิงสาวคนนั้นให้เขารู้ แล้วเวลาก็ผ่านไปถึง 3 ปี เอ็ดเวิร์ดรู้ข้อมูลของเธอมากมาย แต่ว่ายังไม่รู้จักชื่อของเธอ หรือว่าที่อยู่ของเธอเลย แล้ววันนั้นก็มาถึงวันที่คาราเวบอกว่าเอ็ดเวิร์ดนายมีความมุ่งมั่นมาก ฉันจะยอมบอกชื่อของเธอ เธอชื่อแซนด้าทิมเบอร์ตัน และเธอกำลังเรียนอยู่ที่มหาลัย จากนั้นเอ็ดเวิร์ดก็ได้บอกลาเพื่อนๆที่คณะละครสัตว์แล้วก็มุ่งตรงไปยังมหาลัยที่แซนด้าเรียนอยู่เอ็ดเวิร์ดนั้นรู้ว่าแซนด้าชอบดอกไม้อะไรเขาก็ได้ถือดอกไม้นั้นไปด้วยแล้วตรงไปยังหอพักที่แซนด้าอยู่เขาเคาะไปที่ประตูพอแซนด้ามาเปิดประตูเอ็ดเวิร์ดก็พูดไปว่าผมชื่อเอ็ดเวิร์ดผมรักคุณผมทำงานหนัก3 ปีเพื่อจะรู้ว่าคุณเป็นใครแต่มันก็คุ้มค่าสำหรับการที่ได้มาพบคุณในวันนี้ฟ้าลิขิตไว้แล้วให้ผมต้องแต่งงานกับคุณแซนด้าเองก็งงนิดหน่อยนะครับแต่เธอก็เคยได้ยินกิตติศัพท์ของเอ็ดเวิร์ดว่าเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากแล้วแซนด้าก็เดินกลับเข้าหอพักไปเอ็ดเวิร์ดก็เดินจากมาด้วยความเศร้าแต่ก่อนจะจากไปเขาก็ได้หันไปที่ตึกแล้วก็ตะโกนว่าแซนด้าผมรักคุณผมจะแต่งงานกับคุณแซนด้าก็เปิดหน้าต่างออกมาดูแล้วก็ยิ้มเอ็ดเวิร์ดก็ยังไม่ลดละความพยายามตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกขณะที่แซนด้ากำลังนั่งเรียนหนังสืออยู่อาจารย์กำลังฉายสไลด์มันก็มีสไลด์หนึ่งที่เขียนว่าผมรักคุณแซนด้าเทมเปอร์ตันเพื่อนๆในห้องก็ได้แต่หัวเราะส่วนแซนด้าก็แอบยิ้มอยู่ในใจ บางวันแซนด้ากับเพื่อนๆกำลังเดินเล่นกันอยู่แล้วเพื่อนของเธอก็ชี้ให้ดูบนท้องฟ้ามันก็มีข้อความเขียนไว้ว่าผมรักแซนด้ามีอยู่วันหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับเปิดหน้าต่างออกไปดูข้างนอกมันก็ปรากฏว่ามีดอกไม้ที่เธอชอบเต็มลานไปหมดพร้อมกับเอ็ดเวิร์ดยืนรออยู่และในที่สุดแซนด้าก็ใจอ่อนหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกัน โจเซฟินก็บอกว่าเธอชอบเรื่องที่เอ็ดเวิร์ดเล่ามากเลยมันดูโรแมนติกขณะนั้นเองวิลก็ได้มาแอบฟังภรรยาของเขากับพ่อกำลังคุยกันอยู่เขาก็เลยนั่งอยู่หน้าห้องเพื่อแอบฟัง แล้วเอ็ดเวิร์ดก็ได้เล่าเรื่องราวของเขาต่อ หลังจากที่แต่งงานกับแซนด้าแล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาก็ได้รับจดหมายจากทางการให้เขาไปเป็นทหารสมัยนั้นทหารเกณฑ์ต้องประจำการประมาณ3 ปีแต่ถ้าจะให้รอถึง3 ปีเพื่อจะกลับมาพบกับแซนด้านั้นเอ็ดเวิร์ดคงขาดใจตายเขาจึงอาสาไปทำภารกิจยากๆเพื่อจะได้ลดระยะเวลาให้เป็นทหารเกณฑ์ไม่ถึงปีและจะได้กลับมาพบกับแซนด้าเร็วๆและภารกิจลับที่ต้องทำก็คือให้ไปขโมยแบบแปลนโรงงานไฟฟ้าในประเทศเวียดนามเอ็ดเวิร์ดก็ได้กระโดดร่มไปยังค่ายทหารแล้วก็ได้เข้าต่อสู้กับทหารเวียดนามแล้วเอาแบบแปลนโรงงานไฟฟ้ามาได้สำเร็จ ขณะนั้นมันก็มีการแสดงของฝาแฝดที่ตัวติดกันมาแสดงให้ทหารเวียดนามดูเหล่าทหารก็รู้สึกสนใจเพราะไม่เคยเห็นฝาแฝดที่ตัวติดกันแบบนี้หลังจากการแสดงจบลงฝาแฝดก็ได้เดินกลับห้องแต่งตัวขณะที่พวกเธอเปิดราวแขวนเสื้อผ้าพวกเธอก็ได้ไปเจอกับเอ็ดเวิร์ดกำลังแอบอยู่เอ็ดเวิร์ดก็เลยบอกว่าได้โปรดช่วยผมด้วยแล้วเขาก็ได้เอารูปแซนด้าให้กับฝาแฝดทั้งคู่ดูจากนั้นเอ็ดเวิร์ดก็ได้พรรณนาถึงความรักที่เขามีต่อแซนด้ากับเหตุผลที่ต้องไปจากที่นี่ให้ได้หลังจากคุยกันอยู่ได้ 2-3 ชั่วโมงพวกเราก็ได้วางแผนหลบหนีอย่างรอบคอบโดยการลงเรือล่าปลาวาฬไปที่รัสเซีย เรือแจวไปคิวบา และเรือแคนูเล็กไปที่ไมอามี่และหลังจากนั้นพอถึงอเมริกาแล้วเอ็ดเวิร์ดจะพาฝาแฝดทั้งสองคนไปทำงานที่คณะละครสัตว์ หลังจากที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปครึ่งโลก ทางกองทัพก็คิดว่าเอ็ดเวิร์ดนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว จึงได้มาแจ้งข่าวการเสียชีวิตให้แซนด้ารู้ แต่ว่าหลังจากนั้นอีก 4 เดือน เอ็ดเวิร์ดก็ได้กลับมาที่บ้านของเขา แล้วทั้งสองคนก็ได้โผล่เข้ากอดกัน แล้วหนังก็ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้โจเซฟินกำลังนอนคุยกับวิลอยู่ เธอก็บอกว่าวันนี้ฉันได้คุยกับพ่อของคุณ ฉันรู้สึกชอบเรื่องที่พ่อคุณเล่ามากเลย มันโรแมนติกมากเลย ตอนที่พ่อกับแม่ของคุณเจอกันทำไมคุณไม่เคยเล่าให้ฉันฟังเลย เรื่องยักษ์ตัวใหญ่ เรื่องละครสัตว์ เรื่องสงครามที่เวียดนาม หรือว่าดอกไม้ที่อยู่เต็มลานกว้างเลย วิวก็เลยบอกไปว่าที่ผมไม่ได้เล่าให้ฟัง เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง มันไม่เคยเกิดขึ้น ไม่มีหรอกละครสัตว์อะไรพวกนั้น เจ้ายักษ์ตัวใหญ่ หรือฝาแฝดที่ตัวติดกัน ทั้งหมดมันเป็นเรื่องที่พ่อแต่งขึ้นเองทั้งนั้น แล้วโจเซฟินก็ถามว่าวิวคุณรักพ่อคุณหรือเปล่า วิวก็ตอบไปว่ารักสิ แต่ว่าคุณต้องเข้าใจผมนะ ตั้งแต่ตอนเด็กพ่อไม่เคยอยู่บ้านเลย จนผมคิดว่าพ่อแอบมีบ้านอีกหลังหนึ่งมีคนอื่น พ่อนอกใจแม่ นั่นคือสิ่งที่ผมเจอตั้งแต่เด็ก เช้าวันต่อมาแซนด้าก็พาวิลกับโจเซฟิน มาดูที่ห้องทำงานของเอ็ดเวิร์ด มันเป็นห้องที่เขาเก็บสิ่งของและเรื่องราวต่างๆของเขา ตั้งแต่ตอนที่เขายังหนุ่มๆ ทั้ง 3 คนก็ได้รื้อค้นดูรูปภาพ เอกสารเก่าๆ แล้วแซนด้าก็ไปเจอจดหมายฉบับหนึ่ง มันเป็นจดหมายจากทางการที่แจ้งว่าเอ็ดเวิร์ดได้ตายไปแล้วในช่วงสงคราม วิลก็เลยขอจดหมายฉบับนั้นจากแม่มาอ่านดู แล้วก็บอกว่า อ้าว นี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอแซนด้าก็เลยตอบว่าเรื่องที่พ่อเล่าน่ะใช่ว่าเขาจะยกเมฆซะทุกเรื่อง โจเซฟินได้ยินแบบนั้น เธอก็อมยิ้ม แล้ววิลก็จ้องมองไปที่มือกลอัจฉริยะ มันก็ทำให้เขานึกถึงเรื่องที่พ่อเคยเล่าให้ฟัง เรื่องมันก็มีอยู่ว่า หลังจากที่พ่อได้กลับมาจากสงครามใหม่ๆกำลังมองหางานทำพ่อก็ได้ไปเป็นเซลล์ขายเจ้ามือกลอัจฉริยะอันนี้ พ่อต้องออกจากบ้านครั้งละหลาย ๆ สัปดาห์ ปล่อยให้แม่อยู่บ้านคนเดียว แต่ทุกๆวันศุกร์พ่อจะโอนเงินรายได้ทั้งหมดกลับมาให้แม่ เพื่อเอาเข้าบัญชีเก็บสะสมไว้ซื้อบ้าน พ่อต้องเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อเสนอเจ้าสิ่งประดิษฐ์ล้ำยุคอันนี้ ไม่กี่ปีต่อมา พ่อก็เริ่มขยายตลาดไปทั่ว แล้วก็ได้เป็นเจ้าของเจ้ารถคันแดงคันโปรดของพ่อ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งขณะที่พ่อกำลังเอาเงินไปเข้าธนาคาร พ่อก็ได้ไปเจอกับเพื่อนเก่าคนหนึ่งที่เคยเจอกันที่หมู่บ้านสเปกเตอร์ ใช่แล้วครับ พ่อเจอกับนอร์เทอร์ ชาวเมืองแอชตันที่ไปอยู่ที่หมู่บ้านสเปกเตอร์นั่นเอง นอร์เทอร์ก็บอกว่าหลังจากที่พ่อได้ออกจากหมู่บ้านมา มันก็เลยทำให้เขามีความคิดที่อยากจะออกมาบ้าง แล้วเขาก็ได้ออกจากหมู่บ้านนั้นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ได้ไปเที่ยวประเทศต่างๆ มากมาย ทั้งเอเชียยุโรป แล้วพ่อก็เลยถามนอร์เทอร์ไปว่า วันนี้คุณมาทำอะไรที่ธนาคาร นอร์เทอร์ก็เลยตอบว่า วันนี้ผมจะมาปล้นธนาคาร แล้วเขาก็ชูปืนขึ้น แล้วบอกให้ทุกคนอยู่ในความสงบ นี่คือการปล้นธนาคาร จากนั้นเขาก็ไปเอาเงินที่เคาน์เตอร์ แล้วบอกกับพ่อว่าให้พ่อไปเอาเงินที่ตู้เซฟที่อยู่หลังธนาคารมาให้หมด พอพ่อไปดูที่ตู้เซฟก็ปรากฏว่าในนั้นมันไม่มีเงินเลย เงินมันโดนปล้นไปหมดแล้ว โดยพวกนักลงทุนเก็งกำไรที่ดิน หลังจากออกจากธนาคารมาแล้วทั้งสองคนก็ได้ขับรถหนีไป ในขณะที่อยู่ในรถพ่อก็ได้บอกนอเธอร์ไปว่าในตู้เซฟไม่มีเงินเลย แล้วพ่อก็อธิบายเรื่องการลงทุนเล่นหุ้นว่ามันสามารถเก็งกำไรได้ ให้นอเธอร์ฟัง ก่อนจะลงจากรถนอเธอร์ก็หันมาบอกว่า ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องไปที่วอลสตรีทเพราะว่าเงินทั้งหมดมันอยู่ที่นั่น และหลังจากนั้นไม่นานนอเธอร์ก็สามารถทำเงิน1 ล้านแรกได้ เขาจึงได้ส่งเงินบางส่วนสำหรับค่าที่ปรึกษา และนั่นมันก็เลยทำให้พ่อนำเงินมาซื้อบ้านหลังที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ แล้ววิลก็ได้ไปเจอเอกสารการโอนบ้านระหว่างเอ็ดเวิร์ดกับเจนนิเฟอร์ เขาจึงไปหาเจนนิเฟอร์ตามที่อยู่นั้น พอได้เจอกันวิลก็ถามเจนนิเฟอร์ไปว่าคุณรู้จักพ่อของผมได้ยังไง พวกคุณเคยมีอะไรกันใช่ไหม ผมเห็นพ่อเคยกุ๊กกิ๊กกับผู้หญิงหลายคน ผมจึงสรุปเอาเองว่าพ่อแอบนอกใจแม่ แต่ว่ายังไม่มีหลักฐาน เจนนิเฟอร์ก็เลยบอกไปว่า สิ่งแรกที่คุณต้องเข้าใจนะ พ่อคุณไม่เคยคิดจะลงเอยที่นี่ เขาเคยมาที่นี่2 ครั้ง ครั้งแรกเขามาเร็วเกินไป แล้วครั้งที่สองเขามาช้าไป เรื่องมันก็มีอยู่ว่า คืนหนึ่งเขากลับจากการตระเวนขายของ 3 สัปดาห์ แล้วคืนนั้นมันก็มีฝนตกหนัก เขาเจอกับพายุที่มันรุนแรงมาก แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พอถึงตอนเช้าเขาก็พบว่ารถที่เขาขับมาได้ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ และในตอนนั้นเอง เขาก็มองไปที่พื้น แล้วก็พบกับกุญแจดอกหนึ่ง มันเป็นกุญแจที่นายกเทศมนตรีของเมืองแอชตันได้ให้กับเขาเอาไว้ แล้วเขาก็ได้ทำหล่นเอาไว้ตั้งนานแล้ว ใกล้ๆกับหมู่บ้านสเปกเตอร์ เขาจึงเดินกลับไปที่หมู่บ้าน แต่ว่าตอนนี้สภาพหมู่บ้านมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว บ้านทุกหลังทรุดโทรมมันเป็นคนละเรื่องกันเลยกับที่เขาเคยเจอเมื่อก่อนนี้ บ้านทุกหลังถูกยึดโดยธนาคาร ชาวบ้านติดหนี้สินกันทั้งหมด เอ็ดเวิร์ดอยากจะช่วยเมืองนี้ให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม เขาจึงไปปรึกษากับนอเธอร์ ซึ่งตอนนี้นอเธอร์เป็นมหาเศรษฐีที่วอลสตรีท แล้วก็ไปหาคาราเวย์ที่คณะละครสัตว์ จนเขาได้เงินมาก้อนหนึ่ง แล้วก็มาช่วยไถ่บ้านคืนจากธนาคาร แล้วก็ปรับปรุงทั้งหมู่บ้านให้เป็นสภาพเดิม และบ้านหลังนี้ก็คือบ้านหลังสุดท้าย ที่เอ็ดเวิร์ดได้เข้ามาช่วยไถ่จากธนาคาร และทำให้มันกลับกลายเป็นเหมือนเดิม หลังนี้จะพิเศษหน่อย เพราะว่าเอ็ดเวิร์ดเขามาดูแลการซ่อมด้วยตัวของเขาเอง จริงๆ แล้วเจนนิเฟอร์ก็คือสาวน้อยเจนนี่ คนที่เอ็ดเวิร์ดเคยสัญญาว่าจะกลับมาที่หมู่บ้านสเปกเตอร์อีกครั้งหนึ่ง แล้ววันหนึ่งเอ็ดเวิร์ดก็ได้จากเมืองนี้ไป แล้วไม่เคยกลับมายังเมืองที่เขาช่วยรักษามันไว้อีกเลย แล้วพอวิวกลับมาถึงบ้าน ก็ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย เขาขึ้นไปดูพ่อที่ห้อง พ่อก็ไม่อยู่เหมือนกัน เขาจึงรีบตรงไปยังโรงพยาบาล พอมาถึงโรงพยาบาล วิวก็ได้รู้ว่าเส้นเลือดในสมองของพ่อแตก และอาการยังโคม่าอยู่ วิวก็เลยบอกว่าให้แม่กับโจเซฟินกลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อน เดี๋ยวเขาจะอยู่เฝ้าพ่อเอง ในขณะนั้นหมอเบนเน็ตก็เข้ามาถามวิวว่า พ่อเคยเล่าเรื่องวันที่เธอเกิดให้ฟังไหม วิวก็ตอบไปว่าเล่าเป็นพันครั้งแล้ว เรื่องปลาใหญ่ที่ไม่มีใครเคยจับได้ แต่ดันมาจับได้ด้วยแหวนทองในวันที่ผมเกิด แล้วหมอเบนเน็ตก็เลยบอกว่าอยากจะฟังเรื่องจริงไหมว่ามันเป็นยังไง ในวันที่เธอเกิดแม่เธอมาถึงโรงพยาบาลประมาณบ่าย 3 โมงเพื่อนบ้านขับรถมาส่งเพราะพ่อเธอไปเดินสายขายของที่ต่างเมืองเธอเกิดก่อนกำหนด1อาทิตย์แต่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างเรียบร้อยดีพ่อก็เสียใจที่ไม่ได้อยู่ด้วยนี่คือเรื่องจริงในวันที่เธอเกิดไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นสักนิดเลยถ้าเป็นฉันต้องเลือกระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องแต่งที่มีปลากับแหวนฉันคงอยากฟังเรื่องที่สนุกมากกว่าและหมอเบนเน็ตก็เดินออกจากห้องไปส่วนวิลก็ได้เฝ้าพ่อของเขาจนเผลอหลับไปแล้วมารู้สึกตัวอีกทีตอนที่เอ็ดเวิร์ดได้ตื่นลืมตาขึ้นแล้วเอ็ดเวิร์ดก็บอกให้วิลเล่าเรื่องว่าเขาจะตายยังไงให้ฟังวิลก็บอกไปว่าผมจำไม่ค่อยได้เรื่องที่พ่อมองเข้าไปในตาของแม่มดนั่นเหรอผมจะพยายามแล้วกันเรื่องมันก็มีอยู่ว่า ในตอนเช้าผมกับพ่ออยู่ในโรงพยาบาลผมเผลอหลับไปและพอตื่นขึ้นมาผมก็เห็นพ่อดูสดชื่นพ่อดูแปลกไปแล้วพ่อก็บอกว่าเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าผมก็ไปเอารถเข็นมาแล้วพวกเราก็หนีออกจากโรงพยาบาลไปขึ้นรถคันแดงคันโปรดของพ่อแล้วเราก็ขับตรงไปยังแม่น้ำเมื่อมาถึงแม่น้ำแล้วผมก็อุ้มพ่อพ่อตัวเบาหวิวไม่รู้มันเป็นแบบนั้นได้ยังไงแล้วก็มีทุกคนมารอพ่ออยู่แล้วคนจากคณะละครสัตว์มนุษย์ยักษ์ฝาแฝดคุณนอเธอร์ทหารรบที่เวียดนามเจนนี่และชาวบ้านที่หมู่บ้านสเปกเตอร์ นายกเทศมนตรีเมืองแอชตันหมอเบนเน็ตโจเซฟินทุกคนต่างปรบมือต้อนรับพ่อแล้วผมก็อุ้มพ่อลงไปที่แม่น้ำแม่ก็รออยู่ตรงนั้นแล้วผมก็วางพ่อลงในน้ำจากนั้นพ่อก็กลายเป็นปลาตัวใหญ่และว่ายออกไป ตอนนั้นเองเอ็ดเวิร์ดก็ได้สิ้นใจลงแล้วจากไปอย่างสงบส่วนวิลก็น้ำตาคลอเพราะตอนนี้เขาได้สูญเสียพ่อไปแล้ว และที่งานศพของเอ็ดเวิร์ดวิลก็ได้สังเกตเห็นว่ามีคนร่างใหญ่เดินลงมาจากรถพร้อมกับชายคนหนึ่งซึ่งเหมือนกับคุณคาโลเววิลก็รู้สึกประหลาดใจ โจเซฟินเองก็เหมือนกันเธอมองไปเห็นผู้หญิงฝาแฝดกำลังยืนคุยกับชายสูงวัยเธอก็หันมามองวิลว่านี่มันอะไรกัน วิลก็สังเกตได้ว่าคนที่มาร่วมงานศพนั้นเขาไม่รู้จักเลยแต่ทว่าแต่ละคนมีบุคลิกเหมือนกับตัวละครที่พ่อเขาเคยเล่าให้ฟังหลังจากเสร็จพิธีแล้วพวกเขาก็ได้มายืนคุยกันและเล่าถึงวีรกรรมของเอ็ดเวิร์ดและเมื่อได้ฟังเรื่องราวต่างๆจากผู้คนเหล่านี้วิลก็คิดขึ้นมาได้ว่าเรื่องที่เขาเคยฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนน่าเบื่อแต่พอมาฟังอีกทีในวันนี้จู่ๆมันก็เกิดน่าสนใจขึ้นมาทันทีและนี่ก็คือเรื่องราวของ Big Fish จอมโวผู้ยิ่งใหญ่ถ้าใครดูแล้วน้ำตาซึมก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ